ไม่มาด้วยกันเลยไหม
นะคะล่าสุดทางผู้ประกอบการทางสมาคมโรงแรมเขาไม่เห็นด้วยที่บอกว่า
เปิดด้านซ้ายเลยครับ
ถ้าเกิดว่าจะให้ใช้มาตรการในการ
พี่มือถือ
เปิดสถานที่
พี่ครับมือถือครับซ้ายหน่อยครับ
ร้านค้าอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็แบกรับภาระมาเยอะแล้วเขาก็ออกมาว่าชี้แจงว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยอยากให้
พี่หญิง
ก็กำลังให้ทางกรมควบคุมโรคหามาตรการที่ดีที่สุดนะครับให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดแต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องคำนึง
ปรับแนวทาง
พี่เต้
ถึงทุกมิติ
เปิดไมค์
มิติเศรษฐกิจก็คำนึงให้ความสำคัญ แต่สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือความปลอดภัยของ คนไทยของประเทศไทยนะครับ ในเมื่อมัน มีการ เข้ามาของสายพันธุ์โอไมครอนตอนนี้วันนี้ก็เข้ามาอีก97 รายรอ confirm อยู่เนี่ยนะก็
ค่ะ
ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
แล้วอย่างนี้หลังปีใหม่ทางกระทรวงสาธารณสุขที่รับผิดชอบเรื่องมาตรการตรงนี้จะมีการปรับแนวทางยังไงบ้างคะแนวทางณตอนนี้ที่มองไว้ค่ะเพราะว่ามันก็ระบาด
ก็ไอ้ตรงนี้ ผมก็กำชับให้กรมควบคุมโรค นะครับให้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ให้ดำเนินการหาวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ
รัฐมนตรีคะเรื่องของการให้เปิดรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาตอนนี้คือมันก็เห็นชัดเจนแล้วว่าการกักตัวในระยะเวลาที่น้อยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ มีประสิทธิภาพสำหรับโอมิครอนเนี่ยค่ะคือจะต้อง ออกเป็นมาตรการที่เข้มงวดเลยไหมคะแล้วก็เรื่องของการไม่รับประเทศที่มันเสี่ยงเพราะว่าตอนนี้ไทยก็มี
ก็ตอนนี้ก็
ติดเชื้อเยอะมาก
จากนี้ไป ที่มันค้างท่ออยู่ก็เราก็ต้องเสริมบุคลากรเข้ามาเราไม่ได้ไปบอกว่า คนที่ ทำ Test and Go แล้วทำ Thailand Pass มาเนี่ยเราก็มันก็ ล้างท่อให้หมดก่อนแต่ว่าจากนี้ไปก็ คงต้อง มีการปรับเปลี่ยนมาตรการ
ล้างท่อนี่ล็อตไหน จะหมดคะรัฐมนตรี
ต้องถามอธิบดีกรมควบคุมโรค
เพราะว่า
รายละเอียดขนาดนั้นผมไม่ได้ลงไปขนาดผมให้แนวทางไปแล้วแล้ว
ตอนนี้อาจจะต้องมีระยะเวลาเฟส
แนวทางของรัฐบาลคือ ประชาชนคนไทย ต้องปลอดภัย ต้องลดความเสี่ยงในทุกมิติ แล้วก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจ ผลกระทบทางเศรษฐกิจให้น้อยที่สุดนี่คือแนวทาง ฝ่ายบริหารเนี่ยเราก็จะ สั่งได้แต่เพียงเท่านี้เป็นนโยบายนะครับผู้ปฏิบัติเขาก็จะไปหาวิธีการมาแล้วเราก็ต้องฟังเขาด้วยว่าที่สั่งไปเนี่ย เขาปฏิบัติได้แค่ไหนถ้าปฏิบัติตามเราสั่งเนี่ยมันจะเกิด ผลดีผลเสียอย่างไรถ้าผลเสียมากกว่า เขาก็มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งเราเราก็ต้องรับฟังเขานะครับ
หลังปีใหม่คนไทยจะต้องกลับมาเข้มงวดกับมาตรการ
ต้องเข้มงวดตลอดเวลา คนไทยต้อง
เพราะตอนนี้มันก็เริ่ม
คือตอนนี้ทุกคนควรจะต้องระมัดระวังตลอดเวลาเพราะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะเร่งฉีดวัคซีนเข็ม3ให้อย่างน้อยก็เป็นการ สกัดการแพร่กระจาย แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยของเราให้มากที่สุดก่อนนะครับ การ ปฏิบัติตนใช่ไหมก็ใส่หน้ากาก ล้างมือเลี่ยงการอยู่กับคนหมู่มากอย่างเช่นสุรินทร์อย่างนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอยู่กันปกติเหมือนทั่วไป ก็คงไม่มีอะไรนะครับ
ตอนนี้97คนนี่คือเรายืนยันใช่ไหม
อย่าง97คนเขาเรียก potential เดินทางเข้ามาแล้วก็ดูแล้ว นะครับ มาจากประเทศไหน สืบซักประวัติผลเนี่ยผลแลบเนี่ยเป็นบวกอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าไอ้ที่เป็นบวกเนี่ยเป็นบวกโอไมครอนหรือบวกเดลต้าหรือบวกอัลฟานี่ก็ รอยืนยันอยู่
แต่เราไม่กี่วัน
ถ้าพิจารณาจากข้อมูลต่างๆทั้งในและนอกประเทศณตอนนี้ครับในฐานะที่เป็นฝ่ายบริหารเองถือว่าน่ากังวลหรือว่ามีไหมครับที่ในภาพรวมแล้วครับกับ
โอไมครอนเนี่ย
เราต้องกังวลอยู่แล้วเพราะมันเป็นสายพันธุ์ใหม่แล้วก็ เรา ดูจากข้อมูลต่างๆใช่ไหมทั้ง เอกสารวิชาการ ที่ตีพิมพ์โดย สถาบันที่มันทางการแพทย์ทาง WHO ด้วยทางองค์การอนามัยโลกด้วยเขาก็บอกว่า ประสิทธิภาพในการ แพร่กระจายเนี่ยมันเร็วกว่าเดลต้าอันนี้ค่อนข้างจะแน่นอนแต่ว่า พิษของมัน นะความรุนแรงของมันเนี่ย มันจะ ทำให้คนเจ็บป่วยเนี่ยเท่าเดลต้าหรือไม่เนี่ยตอนนี้เขาก็กำลังติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่แต่เขาก็คาดหวังว่ามันไม่น่าจะเกินเดลต้า ถ้ามันไม่เกินเดลต้าสิ่งที่เราได้รับอยู่แล้วในประเทศไทย วัคซีนนะถ้ายิ่งได้รับเข็ม3มันก็จะเอาอยู่อะนะครับแต่ว่าเราก็ต้องไม่ประมาทเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสายพันธุ์ที่มันเพิ่ง มาคุกคามพวกเราอะนะครับเพิ่งมาตอนแถวๆกลางๆเดือนพฤศจิกายนมาถึงประเทศไทยก็แถวๆต้นเดือนธันวาคมแต่เห็นไหมว่าเนี่ยมันผ่านไปแค่20วันเนี่ย ก็ ขนาดเราจำกัดการ หมายว่ายังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบเนี่ย ก็ ดักได้ไว้หลายคนแล้วเมื่อวาน confirm ชัดๆก็60กว่าคนแล้วใช่ไหม วันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าไอ้93คนเนี่ย จะเป็นโอไมครอนกี่คนก็ต้องดูก็เราก็ต้องระมัดระวังก็ไม่ต้องตระหนักจนเกินไปจนทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเราก็ต้อง ระมัดระวังอย่างสูงสุด ภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขคือทำความปลอดภัย ทำความ มั่นใจว่า ความเสี่ยงต่างๆที่จะติดเชื้อ โควิดมันจะ ไม่เกิดขึ้น นั่นคือภารกิจกระทรวงสาธารณสุข
ด้านหน้าเปิดซ้ายหน่อยนะครับกล้องข้างหลังไม่ได้แล้วครับกล้องมือถือครับพี่มือถือ
เราก็ต้องใส่ ยาแรงเข้าไปก่อน แล้วเราก็ต้องรับฟังตอนนี้ก็ต้องรับฟังว่าเศรษฐกิจจะกระทบยังไง
เถิบซ้ายหน่อยนะครับ
คุณลดยาตรงนี้หน่อยได้ไหมตรงนั้นหน่อยได้ไหมก็ถึงต้องมีการหารือกันเราก็ไม่ได้บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเคาะอะไรแล้วก็จะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในทางการแพทย์เขาก็ต้องบอก สิ่งที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดก่อนต้องทำอย่างนี้ คุณจะรับได้แค่ไหน ถ้าเกิดจะลดมาตรการนี้มาตรการนั้น มันก็จะต้องมีความเสี่ยงแบบนี้รับความเสี่ยงได้ไหม บุคลากรทางการแพทย์ รับไหวไหม เตียงพยาบาล เวชภัณฑ์ยาหยูกยาต่างๆถ้าบอกว่าไหวก็ มาคุยกันมาปรับกันไม่มีปัญหาครับ
รัฐมนตรีคะแต่ก็มีคนเสนอว่าถ้ายาแรงอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เอาอย่างเมื่อวานเนี่ยนะเมื่อวานบอกหยุดเลยถ้าทางแพทย์บอกมาบอกหยุดเลยทุกอย่าง ใช่ไหมพอคุยกันทั้งวัน ผมก็ต้องประสานนะฝ่าย ภาคเศรษฐกิจภาคความมั่นคง ประสานแพทย์ ประสานผู้ปฏิบัติก็บอกว่าโอเค สุดท้ายก็สรุปมาตอนเกือบเย็นแล้วใช่ไหมว่าที่มัน มีค้างท่ออยู่ เกือบ 200,000 คนเนี่ย ก็พยายามปล่อยไปก่อนคนที่ได้ จอง Thailand Pass แล้วนะครับ อะไรต่างๆนี้จองโรงแรมจองอะไรก็ปล่อยให้เข้ามาก่อนก็ยังทำ Test and Go อยู่โดยใช้ RT-PCR แต่อาจจะต้องมีการทำ เพิ่มขึ้นไม่ใช่ครั้งเดียว นะครับทุก3วัน5วันมีการตรวจสอบมีการต้อง เช็ครายงานตัว call in เข้ามาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ก็พยายามอยู่ครับพยายามที่จะ
รัฐมนตรีคะแต่คนบางส่วนก็บอกว่าคือยาแรงอีกอย่างนึงคือ
หาทางออก ไปแล้ว
อยากให้เจ็บเจ็บเจ็บหนักแต่เจ็บน้อยก็คือให้ปิดประเทศล็อกไปอีกรอบนึงมัน
มัน
เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ต้องหารือกัน
ยัง
ท่านคะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ต้องมีการจัดงานนะคะ
ต้องหารือกัน
เห็นว่า WHO ต้องการขอความร่วมมือให้งดทั่วโลกเลยค่ะ ตรงนี้เราได้ข่าวหรือว่าเรามีแนวทางปฏิบัติยังไงคะ
ยังไม่ได้ข่าวฮะ เราประชุมกันหลายฝ่ายต้องฟังหลายๆฝ่าย ต้องฟังประชาชนทุกภาคส่วน ทุกคนหวังดี
หลังจากนี้ก่อนถึงปีใหม่
ยังไม่น่ากังวลไปถึงขั้นล็อกดาวน์ใช่ไหมคะหมายถึงว่าหลายๆฝ่ายกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะต้องล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่ถึงจุดนั้นใช่ไหมคะ
ณพยายามณจุดนี้เราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงอย่าว่าแต่ล็อกดาวน์เลยฮะ เราก็จะหลีกเลี่ยงในการ ทำอะไรที่มันให้เกิด ทำ การออกมาตรการอะไรที่มันทำให้เกิดความเดือดร้อน ในวงกว้างนะก็พยายามอยู่
แต่รอบนี้มันเหมือนเป็นการตัดสินใจเหมือนเป็นการพิสูจน์ตัดสินใจของรัฐมนตรีสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งว่าจะ
ไม่หรอกไม่หรอกมันมา
ประเมินแล้วก็ควบคุมยังไงเพื่อที่ไม่ให้มันลุกลามแล้วก็หนักอีกครั้ง
คือเวลาตัดสินใจแล้วนึกถึงประชาชนส่วนใหญ่มันไม่ยากหรอกครับ
ค่ะ
เราต้องนึกถึงส่วนใหญ่ มันไม่มีใครได้ทั้งหมดและไม่มีใครเสียทั้งหมดนะ แล้วก็พวกเราพวกผม เวลาตัดสินใจก็ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ตัดสินใจตามอารมณ์หรือว่าความรู้สึกส่วนตัวเราต้องปรึกษาหารือทุกฝ่าย แล้วก็รับฟังอย่างที่บอกไง เมื่อวานตอนเช้าสาธารณสุขเสนออย่างนี้ นะครับ ตัว ผมเองผมก็รับฟังทางฝั่งทางแพทย์มาแต่ก็ต้องมาหารือกับทาง อีกหลายๆภาคส่วนแล้วก็ พยายามประสานงานให้หาจุดที่ลงรอย ลงตัวกันให้มากที่สุดนะมัน ถ้าเมื่อวานก็ เชื่อสาธารณสุขอย่างเดียวมันก็จะเข้มงวดเต็มที่เลยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่ ก็พยายามที่จะ ทำให้ดีที่สุดนะครับ โอเค
ณเวลานี้ปีใหม่ยังจัดได้เนาะ